อันนี้พี่เบิร์ดนะครับเนี่ยเรือมาจากไหนนะครับ สมุทรสาครนะครับ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครครับกำลังสมัครอ่า ไอ ดี กันอยู่เลยนะครับ โอเคนะ First Flight นะครับ First Flight กับอ่า DJI Mini โฟร์ เค นะครับ โอเคครับ ไปเลยนะครับ รอ home point สักครู่ home point มายังครับพี่เบิร์ดอ่ะ นี่กำลังรอรอดาวเทียมมันอยู่นะครับ อ่านะครับอ่า ครับมันมันมีแดดนะครับอ่ะครับเบิร์ดอ่ะนะครับ
อืม
Take off.
อ่าเนี่ยครับ อันนี้เราข้าม ไปเลย
Home point updated.
เนี่ยครับ รอคำนี้ทุกครั้งนะครับ มือมือใหม่นะครับ อ่ะยกขึ้นแล้วยกขึ้นครับ โอเค
Home point updated.
ขึ้นเลยครับ อ่าขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับเลยขึ้นเลย
อ๋อ
ขึ้นเลย โอเค ขึ้นเลยครับ
ครับ
ตรวจงานนะครับ อ่านี่มาซื้อซื้อบินตรวจงาน โอเคไปก่อนนะครับ
เราไป
อ่านะครับ
อืม
อ่าเนี่ยครับกำลังแผ่นกล้องขึ้นลง โอเค โอเค ช่วยกัน
อืม
โอเคครับ กดอีกทีหนึ่งตรงนี้ครับ ครับ อ่ะแล้วก็กด กดเลยครับ อันนี้ภาพนิ่ง
อ๋อ
อ่า กดเปลี่ยนโหมดก็คือตรงนี้ครับเลย
ตรงนี้อ๋อ
อ่า แล้วก็เพิ่มเติมอ่ะสำหรับตรงนี้ถ้ากดตรงนี้ใช่ไหมครับปึ๊บ อ่านะครับ แล้วก็ทีนี้ผมเพิ่มขึ้นมา เอานิ้วโป้ง นี่ครับ แล้วก็หมุน มันจะไม่ใช่ อ่าเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับอ่า
อืมซูม
zoom in zoom out อ่า
อ่า
อ่าครับ
อ่าฮะ
อืม นี้ตอนนี้ความสูงมันอยู่ สี่สิบเก้า ความไกลอยู่ สามสิบเก้า
อืม
ขึ้น ขึ้นนะครับ ขึ้น
อืม
นี่ขึ้น อันนี้ลง แล้วก็หันกล้อง หมุนตัวกล้อง
อืม
อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเดินหน้า เดินหน้าตัวลำ ถอยหลัง อ่า แล้วก็สไลด์ สไลด์ซ้ายขวา อ่า ลองดูครับลองดู ลองดูเลยครับ อ่า ลองดูเลยครับ
อ๋อสไลด์สไลด์ตัวมันเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าสไลด์เข้าออก อ่า อย่างนั้นแหละครับ โอเค แจ๋วครับแจ๋ว
อ๋อโอเค
โอเค ทีนี้ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลองอีกทีหนึ่งก็ได้ ทีนี้ dock to home ได้เลยครับ นิ้วโป้งครับ
อ่านี่
กดตัวนี้เลยครับ กดเลยครับพี่เบิร์ดกดครับ
Return to home.
อื
โอเคครับ
ม
ผมก็รถเลี้ยวเลี้ยวมันยิงดังแพะเลยครับ
<laughs>
เคยเคยมีไว้เคยมี
อ๋อ
โอเค เรียบร้อยนะครับทำ training เลยขอบคุณพี่เบิร์ดมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
โอเคครับ มาตัวลำเหมือนกันครับ
อืม
อ่าลองปิดดูครับพี่เบิร์ด โอเคครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับผมครับ ขอบคุณพี่เบิร์ดมากนะครับ วันนี้ mission complete ครับผมยินดีครับ